สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Twins Diary ค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะคะ Twins Diary วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปกันที่เกาะล้านนะคะ
ก็คือมาประมาณ สองร้อย รอบแล้วนะคะนาดา
ใช่เป็นเพราะว่าเกาะล้านนะเป็นเกาะที่ใกล้
อืม
สวยประทับใจนะคะ เพราะฉะนั้นมาได้อีกเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าวันนี้
ใช่
เราจะมาแบบ one day trip นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจองทริปไปกับ
I love เกาะล้านจ้ะ
ใช่ I Love เกาะล้านนะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ติดตามกันจนจบคลิปนะ เพราะว่าทริปนี้เราจะมีอะไรคะ
มีรางวัลแจกให้ด้วยค่ะ
เออ มีรางวัลแจกนะคะ เกาะล้านหนึ่งเกาะนะคะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ เอ๊ะได้เหรอ
เออ
หรือว่าจะเอาเอ่อหัวล้าน
เฮ้ย ล้านแล้วนะคะ
เอ้ย <laughs>
เอ อ เราจะมีแจกอะไรนะคะ อยากให้เพื่อนๆติดตามกันจนจบคลิปนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปติดตามอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ รายละเอียดของทริปนี้จะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
ไปเล ย
ไปเลย
ไปเลย
สำหรับจุดนัดพบนะคะก็คือข้างๆหอนาฬิกานั่นเองนะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสอากาศดีมาก แล้วก็ข้าพเจ้าก็คือลืมแว่นกันแดดมานะจ๊ะ ตาบอดไหมให้ทาย เราก็มาเตรียมตัวกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังเขาก็มีการทำอะไรคะ
กันแดดค่ะ
เออเขาก็ฉีดกันดงกันแดดเตรียมพร้อมไว้นะสำหรับสมาชิกวันนี้นะคะมีสี่คนนะคะ มีนาเดียนาดานะคะ แล้วก็น้องลูกเจมส์แล้วก็น้องลูกพีชน้องลูกพีชอยู่ไหน น้องลูกพีชนะคะอ่าอยู่ด้านนี้ รอขึ้นเรือกันเลยจ้า
ตอนนี้นะคะก็อยู่บนเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สปีดโบ๊ท
ทุกครั้งเราจะนั่งแบบเรือเรือใหญ่นะ แต่ว่ารอบนี้นั่งสปีดโบ๊ทไปนะคะ ใช่ค่ะ ก็ใส่ชูชีพนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บกล้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ GoPro ถ่ายต่อนะจ๊ะทุกคน อะไรนะไม่ได้ยิน บอกเออไม่เป็นไร แต่ว่าไม่ได้ยิน โอ๊ยโอ๊ย
ตอนนี้นะคะเราก็มาเปลี่ยนเรือนะคะ จากเรืออันนี้เรือใหญ่นะคะ <laughs> ไม่ใช่คนคุมเรือนะคะ อันนั้นก็คือสมาชิกเราเองนะคะ จากเรือสปีดโบ๊ทนะนั่งเรือมาประมาณสักสิบห้านาทีเราก็มาถึงเรือใหญ่นะคะ ก็มา drop ที่เรือใหญ่แล้วก็นาดาตอนนี้นาดาก็ไปเปลี่ยนชุดอยู่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่แนะนำก็คือตอนนี้ของเดียเดียก็ใส่ชุดว่ายน้ำมาแล้วข้างในนะจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนชุดที่หลังนะคะ ก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็เล่นน้ำได้เลย ที่นี่ก็จะมีเครื่องเล่นมีสไลเดอร์นะคะเขาให้เวลาตรงนี้เนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง บนเรือก็มีห้องนงห้องน้ำมี snorkeling นะคะ แล้วก็มีชูชีพให้ให้บริการก็อันนี้อยู่รวมในแพ็กเกจของ I Love เกาะล้านทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภาพบรรยากาศกันนะจ๊ะ ก็คือว่าน้ำแข็งมาก แล้วก็ มีปะการังอะไร เยอะแยะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไป เออ เล่นเครื่องเล่นกันดีกว่า
ไปเลย <laughs> อ้าว คิดว่าจะเดิน ยืนดิ ยืนดิ แน่จริงอ่ะ เออ นั่นน่ะนั่นน่ะยืนดิ <laughs> รีคอน เฮดเอาเลย ไหนบอกกันเจ็ดศูนย์ ตอนนี้นะคะก็ถึงเกาะล้านกันแล้วนะคะ โดย Love อันดามันไม่ใช่ <laughs> Love I Love เกาะล้านนะคะ ก็พาเรามาเล่นน้ำที่
Love อันดามันจังเลยจ้ะ
ไม่ใช่ก็พาเรามาเล่นน้ำกันที่หาดเทียนเออ
อ่า
หาดเทียนนะคะ ซึ่งน้ำก็ใสแล้วก็คนไม่แบบไม่เยอะนะ ถือว่าไม่เยอะ ขนาดวันอาทิตย์นะคนก็ยังถือว่าน้อยอยู่
อืม นั่งเรือต่อมาใกล้ๆนะสิบห้านาทีเองก็ถึงแล้ว แล้วก็น้ำใสมาก แล้วก็มีกิจกรรมนะคะ มีอะไรนะ มีเรือ
ซับบอร์ด
เออแล้วก็มีเรือคายักแบบใสนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาตอนเที่ยงเนี่ยเขาก็จะมีเอ่ออาหารนะคะ
อาหารเออรวมอยู่ในแพ็กเกจแล้ว
ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า
หมุนกล้องหมุนกล้องฟิปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบ แทนที่ฟิปให้เห็นทะเลอีดวก
<laughs> ตอนเที่ยงนะคะที่นี่เขาก็มีอาหารกลางวันให้นะก็เป็นสเต็กไก่นะคะเป็นไก่ทอดไก่ทอดแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายอืม ชิ้นใหญ่มาก นี่จ้า ไก่ทอดชิ้นใหญ่มากมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีผักนะคะ
เข้าก่อน ท้ายบอร์ดหน่อยพี่มันหน้าบอร์ดมันจะ นิดนึง
เออ
นาดามันแบบมันปล่อยไงไม่ได้เก่งไง ไปก็
แล้วดูเบื้องหลัง เบื้องหลัง กราบประทานอภัยทุกท่านด้วยนะคะ เนื่องจากเราลืมอัดเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปถัดไปเสียงและภาพจะไม่ตรงกันนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเราก็เล่นน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อาบนงอาบน้ำกันเสร็จแล้วค่ะ ก็มีค่าบริการห้องอาบน้ำห้องละ ห้าสิบ บาทค่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าห้องน้ำนะคะเป็นแค่สิบบาทนะคะถ้าอยากฟรีไปไหนคะ
ด้านนู้นเลยค่ะ กลางทะเลนะคะ แล้วแต่คุณสะดวกเลยค่ะ
เออแล้วก็ว่าจะบอกว่าห้องอาบน้ำมันไม่รวมอยู่ในทริปนะคะ
สำหรับทริปนี้นะคะ
อ๋อ อย่าเพิ่งเตียงผ้าใบนะคะ เตียงผ้าใบ ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่รวมอยู่ในทริปเหมือนกัน ก็เลือกได้เลยตามอัธยาศัย แต่ว่าอย่างอื่นก็รวมแล้วแล้วแต่เลยนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับทริปนี้นะคะของ I Love เกาะล้านค่ะ หนึ่งวันนะคะ มาที่เกาะล้านนะคะ เขาก็จะไปรับตั้งแต่แหลมบาลีไฮค่ะ มาแวะเล่นเครื่องเล่นนะคะที่กลางทะเล
กลางทะเล อืม
มี snorkeling นะคะ แล้วก็มาที่นี่ค่ะ ที่หาดอะไรนะ
หาดเทียน
อ๋อ มีหาดมาที่หาดเทียนนะคะ ที่นี่ก็มีกิจกรรมพายเรือคายักนะคะ
เออ พายเรือคายัคใสนะคะ เออ มีซับบอร์ดนะคะ แล้วก็อันนี้ให้บริการฟรี แต่ว่าดูแลตัวเองกันด้วยนะคะนิดนึง
แล้วก็มีอาหารกลางวันด้วยค่ะ
เออ ถือว่าคุ้มนะคะ สำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะคะ อยากมาพักผ่อนแบบ เออ ถือว่าพักผ่อนนะมาได้เลย
วันเดียวอ่ะ
อืม
ง่ายๆ
อืม
ค่ะ แล้วก็สำหรับทริปนี้นะคะ ที่เดียบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ว่าทริปนี้เราจะมีแจกด้วยค่ะ
เออ ส่วนกติกาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปติดตามนะคะ เพราะถ้าบอกตอนนี้เราจะลืมนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เออ แต่ว่าถ้าเกิดว่าก่อนไปตามกติกาต้องไปทำอะไรนะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกริ๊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 ง ติดตามแล้วด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับทริปหน้าเราจะไปทำอะไร หรือว่าอยากให้เราทำอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Twins Diary ค่ะ
ไปแล้วค่ะ
บาย